กราบสวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ข้าพเจ้าจะมาสรุปธรรมะกึ่งพุทธกาลตอนที่ 313 เรื่องการลงสู่โลกของพระโพธิสัตว์ สิ่งแรกคือทำจิตใจให้สบายและพิจารณาตามดังต่อไปนี้ ธรรมในประการที่หนึ่ง พิจารณาตามความเป็นจริงว่าองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมเมื่อท่านจะลงสู่โลก ทำหน้าที่ฉุดช่วยดวงจิตทั้งหลายเพื่อล้างโลกนี้ด้วยธรรม ท่านนั้นได้ก่อเกิดกำเนิดขึ้น และได้ใช้พลังบารมีในการขับเคลื่อนงาน ธรรมในประการที่สอง เราจงเข้าใจว่าการลงสู่โลกของท่านพระโพธิสัตว์กวนอิมนั้น โดยการแบ่งผลึกจิตของท่านลงมาในโลกใช้เพียงผลึกเล็กๆเท่านั้น ในการลงมาเกิดในโลกและสร้างความดีต่างๆ เช่น ทานบารมี ศีลบารมี สัจจะ วิริยะ อธิษฐาน เมตตา อุเบกขา เป็นต้น ธรรมในประการที่สาม การลงสู่โลกของพระโพธิสัตว์กวนอิมนั้น ท่านจะมาชำระล้างร่างกายให้ผู้ที่ถูกจัดเตรียมเอาไว้คือลงมาชำระร่างกายเหล่านั้นให้บริสุทธิ์ ให้กายเหล่านั้นเกิดความสว่างไสว และสามารถที่จะให้ท่านนั้นนำพาไปสร้างความดี ธรรมในประการที่สี่ พระโพธิสัตว์กวนอิมนั้น ย่อมอาจแบ่งผลึกจิตของท่านนั้นมาควบคุมกายที่ถูกจัดเตรียมเอาไว้แล้ว คือท่านจะไม่ได้มาแบบองค์เต็มแต่ท่านก็สามารถแบ่งผลึกจิตของท่านลงมาสู่โลกในกายทางโลก เพื่อมาควบคุมนำพาบุคคลผู้นั้นในการสร้างคุณงามความดีในรูปแบบต่างๆ ธรรมในประการที่ห้า องค์พระโพธิสัตว์กวนอิมลงมาสู่โลก เพื่อทำกิจต่างๆ ท่านก็อาจจะไม่ได้มีการจัดเตรียมกายเอาไว้ แต่ท่านก็สามารถส่องจิตส่องพลัง ลงมาดู ลงมาตรวจดูบ้างว่ามนุษย์ผู้มีจิตใจบริสุทธิ์ ให้ทำหน้าที่ต่างๆ ภารกิจต่างๆ เพื่อที่จะฉุดช่วยดวงจิตต่างๆ ได้หรือไม่ ธรรมในประการที่หก องค์พระโพธิสัตว์กวนอิมนั้น ท่านลงมาสู่โลก โดยที่ท่านนั้นสามารถใช้กายทิพย์ ความเป็นทิพย์นั้นเพื่อมาช่วย โดยใช้รูปปั้นท่านต่างๆ ที่ต่างๆ ให้เป็นรูปเป็นนาม เป็นสิ่งที่ทำให้มนุษย์ทั้งหลายมองเห็นได้ กราบไหว้สรรเสริญบูชาขอพรได้ ธรรมในประการที่7ท่านพระโพธิสัตว์กวนอิมท่านนั้นก็สามารถสื่อจิตของท่านคือสภาวะธรรมทิพย์โดยผ่านบุคคลที่มีการบำเพ็ญบารมีจนจิตเบาสบายและสื่อกับพระแม่ได้ เพราะบุคคลนั้น เกิดความเป็นทิพย์